สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยมีปัญหาเลื่อยยนต์แบบนี้ครับ เร่งไม่ได้ เร่งแล้ววอด เร่งแล้วดับนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำทริคการแก้ปัญหาครับผม เดี๋ยวเราจะไปจูนคาบูกันต่อเลยครับผม โดยเริ่มต้นที่ถอดกรองออกมาก่อนครับ ฝาครอบกรองถอดออกมาก่อน แล้วเราหมุนครับ หมุนตัวเอ่อปรับอากาศคาบู ตัว low มันจะมีซ้ายขวาครับผม ด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายคือตัว low นะครับผม ด้านขวาคือตัว high เป็นตัวปรับอากาศนะครับ เราให้เราปรับตัว low ก่อน หมุนเข้าไปให้สุดเลยครับผม โอเค หมุนเข้าไปให้สุดทั้งสองตัวครับ เราเริ่มจากการหมุนตัว low เนี่ยออกมาก่อนสักหนึ่งรอบครึ่งครับ ครับผม แล้วเราลองสตาร์ทดูครับ เปิดสวิตช์ครับ โอเคเพื่อนๆ มันยังสะดุดอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราหมุนหมุนตัวที่ตัว low เนี่ยออกมาอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ครึ่งรอบ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบนะครับ อ่ะ ลองสตาร์ทดูครับ ครับผม เมื่อกี้เราเร่งแล้วมันไม่วอดแล้วครับ มันไม่ดับแล้ว แต่ว่ามันยังเร่งไม่สุด เดี๋ยวเราจะปรับตัวที่ตัวเอ่อตัวกาด high ต่อนะครับผม อ่ะ มาดูกันครับ แหย่เข้าไปฮะ ที่ตัว high หมุนออกมาก่อนเลยครับ หนึ่งรอบ ลองสตาร์ทดูครับเพื่อนๆ อ่ะโอเค เกือบสุดแล้วครับ เราต้องมาปรับจูนกันต่อ ปรับจูนที่ตัว high ต่อเลยนะฮะ ปรับเข้าไปสักครึ่งรอบครับผม ลองดูสิ สตาร์ทครับ โอเคครับ ตอนนี้คือเร่งได้สุดแล้ว สุดยอดเลยฮะ แล้วเราก็ใส่กรองประกอบเข้าไปครับ เหมือนเดิม ครับผม สำหรับเลื่อยยนต์ตัวนี้เนี่ย เราจูนอากาศตัว low เนี่ยออกมาสองรอบครึ่งนะครับ และตัว high เนี่ยเราเราปรับออกมาแค่ครึ่งรอบนะครับผม เลื่อยยนต์แต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกัน อาการไม่เหมือนกันนะครับ ลองปรับดู แต่ใช้วิธีเบื้องต้นเนี่ยตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปตัดสาธิตกันดูครับว่าเลื่อยยนต์ที่เราปรับจูนกันมาเนี่ยจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพจริงหรือเปล่า ไปดูกันครับผม มาครับเพื่อนๆ หลังจากที่จูนเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาลองตัดกันดูครับ อ่าเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราจูนคาบูและปลดอั้นเสร็จนะครับสามารถใช้งานเลื่อยยนต์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมเราลองไปทำกันดูครับ ขอบคุณครับผม